โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม AFK Journey กันอีกครั้งนะครับ และสำหรับคลิปในวันนี้ครับสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆมาส่อง โรดแมปซีซั่นใหม่นะครับ คลื่นแห่งอุบายเวอร์ชัน1.21 ที่กำลังจะอัปเดตในวันที่ 19 ถึง 20 ที่จะถึงนี้นะครับสำหรับโรดแมปอันนี้เนี่ยเพื่อนๆ ผมบอกเลยว่าเป็นหนึ่งในข่าวสารที่ผู้เล่นนะครับ ที่เล่นมาตั้งแต่เกมเปิดประมาณ 4-5 เดือนนะ อยากจะให้มีมากเพื่อนๆ ก่อนที่ทีมงานเขาจะเปิดเซิร์ฟ global นะครับโรดแมปเนี่ยไม่เคยมีครับ ครั้งนี้เรียกว่าเป็นครั้งแรกเลยก็ได้นะ ที่ทางเกมเนี่ยเขาออกโรดแมปมาให้เราดูนะครับ ว่าอัปเดตที่จะมามันจะมีอะไรบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมรวมไปถึงของแจกนะครับ ภาพรวมทั้งหมดมันจะอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆมาส่องโรดแมปเวอร์ชัน1.21 กันครับ จากที่ผมดูนะโรดแมปอันนี้ถ้าให้พูดเป็นวันที่เนี่ยมันก็จะประมาณตั้งแต่เริ่มซีซั่นใหม่นะครับวันที่ 20 ไปจนถึงช่วงกลางถึงปลายเดือนตุลานะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็มาดูกันเลยดีกว่าสำหรับกิจกรรมแรกนะครับจะเป็นอีเวนต์ของขวัญจากท่าเรือ หรือว่ารางวัล login bonus นะครับโดยอีเวนต์นี้จะเป็นอีเวนต์ของซีซั่นใหม่คลื่นแห่งอุบายนะ ช่วงระยะเวลาตั้งแต่ 14 วันนับจากวันแรกที่เข้าร่วมซีซั่นนะครับ ก็ใครที่ยังไม่เข้าร่วมซีซั่นอีเวนต์นี้น่าจะยังไม่เด้งนะ ต้องรอให้เข้าซีซั่นก่อนนะครับ ของรางวัลที่ได้อันนี้เราก็ดูกันไปแล้วนะ จะเป็นตั๋วดำรวม 18 ใบ แล้วก็หีบเลือกฮีโร่1ตัวนะครับ แล้วก็ต่อมาอย่างที่2ครับจะเป็นตู้ rate up ที่จะมานะครับสำหรับตัวละครแรกที่จะมาก็จะเป็นน้องนาร่านะครับและที่เด็ดรอบนี้เนี่ยคือมันบอกเวลาด้วยเพื่อนๆสำหรับน้องนาร่านะครับจะเริ่ม pick up ตั้งแต่วันที่ 20 กันยาไม่ใช่ 19 นะครับ 20 นะไปจนถึง 10 ตุลาคมเป็นระยะเวลารวมทั้งหมด 21 วันนะครับโดยนาร่าจะเป็นตัวละคร tier S นะครับและอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่จะมาต่อจากน้องนาร่าก็คือซินแบดครับสำหรับซินแบดเนี่ยจะมาในวันที่ 4 ตุลาไปจนถึง 24 ตุลาเป็นระยะเวลา 21 วันด้วยเหมือนกันนะครับซึ่งถ้าดูจากไทม์ไลน์ก็อย่างที่ผมได้บอกเพื่อนๆไปนะระยะเวลาของตู้เนี่ยมันจะอยู่ 3 อาทิตย์แต่ก่อนตู้ออก 1 อาทิตย์ก็จะมีตัวละครใหม่อัปเดตเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นตัวละครใหม่ต่อจากตู้ซินแบดถ้าให้เดาเนี่ยก็น่าจะมาประมาณวันที่ 17 ตุลานะแต่ตรงนี้ทีมงานเขายังไม่บอกนะครับว่าตัวต่อไปจะเป็นตัวอะไรนะครับเดี๋ยวเราอาจจะต้องรอลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะก็สำหรับตัวละครซินแบดตัวนี้นะครับจะเป็นตัวละคร Tier A แต่เวลาที่อยู่ใน rate pick up นะครับเวลาที่เราสุ่มได้เราก็จะได้ทีละ 8 เศษนะครับอีเวนต์ต่อมาก็จะเป็นกิจกรรมของขวัญจากท่าเรือนะครับก็ของขวัญจากท่าเรือเนี่ยเพื่อนๆน่าจะคุ้นชินกันแล้วนะมันจะเป็นของรางวัลที่แจกก่อน หลอดปฐมกาลจะปรากฏตัวให้เราเข้าไปลุยนะครับสำหรับช่วงระยะเวลานะครับเขาบอกว่าบอสจะปรากฏใน 15 วันให้หลังของการอัปเดตซีซั่นนะครับต่อมาอย่างที่ 5 ครับจะเป็นอีเวนต์บันทึกนักตกปลานะครับอันนี้ผมได้ให้เพื่อนๆดูไปแล้วโดยกิจกรรมนี้จะเข้าร่วมได้หลังอัปเดตเวอร์ชันเลยนะครับแล้วก็ช่วงเวลาเนี่ยจะอยู่ 24 วันนะหลังจากกิจกรรมนี้เริ่มต้นนะครับก็ของรางวัลเนี่ยจะเป็นตั๋วขาว 20 แล้วก็ฉายานะต่อมาอย่างที่ 6 ก็จะเป็น skin ใหม่ฮีโร่หรือว่าชุด costume ของน้องมาริลีนะครับสำหรับกิจกรรมนี้เขาบอกว่าเอาจริงภาษาไทยเนี่ยมันอ่านงงเพื่อนๆผมต้องไปอ่านภาษาอังกฤษมาแปลอีกทีนึงนะก็ระยะเวลากิจกรรมนี้นะครับหลังจากที่เซิร์ฟเวอร์เข้าสู่ซีซั่นคลื่นแห่งอุบายครบ 18 วันส่วนระยะเวลาคงอยู่ของอีเวนต์จะอยู่ทั้งหมด 7 วันด้วยกันนะก็ของรางวัลที่จะได้เนี่ยก็จะได้เป็นตั๋วขาว10ใบแล้วก็ costume ของน้องมาริลีนะครับ1ชุดนะต่อมาอีเวนต์ที่ 7 พ้นสายหมอกนะครับ <laughs> เอาจริงอันนี้เดาไม่ได้เลยว่ามันคืออีเวนต์อะไรนะสำหรับอีเวนต์นี้จะเริ่มหลังจากอัปเดตเข้าเวอร์ชันคลื่นแห่งอุบายนะครับครบ 25 วันอีเวนต์นี้มันถึงจะเริ่มนะแล้วก็ระยะเวลาคงอยู่ของอีเวนต์เนี่ยก็คือ 7 วันด้วยกันนะครับโดยของรางวัลที่จะได้จากคอนเทนต์นี้จะเป็นโทเค็นซีซั่นซึ่งโทเค็นอันนี้เนี่ยสำคัญมากผมได้มีให้เพื่อนๆดูไปแล้วนะไอ้โทเค็นอันนี้สามารถเอาไปแลกศิลาวิญญาณระดับ S แล้วก็ระดับ A ของอัศวินจากซีซั่นที่แล้วได้นะครับแล้วก็ยังมี voucher กำมะหยี่ที่เอาไว้แลกชุด costume พิเศษได้อีกด้วยนะแล้วก็ต่อมาอย่างที่ 8 ยุทธศาสตร์ท้าทายระยะเวลาจะเริ่มตั้งแต่ 20 กันยานะครับจนถึง 3 ตุลาเป็นระยะเวลาทั้งหมด 14 วันของรางวัลกิจกรรมก็จะเป็นตั๋วขาวนะครับกับ voucher costume กำมะหยี่อีก 350 ใบนะต่อมาอย่างที่ 9 ครับฝึกฮีโร่อันนี้หลายคนน่าจะเคยเล่นกันไปแล้วนะครับที่ทางเกมเนี่ยเขาจะจัดด่านแล้วก็จะมีเซตตัวละครมาให้เราเลือกใช้เพื่อผ่านด่านนั้นๆนะครับแล้วก็จะสามารถรับของรางวัลได้นะระยะเวลาของอีเวนต์จะเริ่มตั้งแต่ 27 กันยาไปจนถึง 10 ตุลานะครับเป็นระยะเวลาทั้งหมด 14 วัน โดยของรางวัลที่จะได้นะครับก็จะมีแก่นกาลเวลา 15 อันแล้วก็แก่นกระแสน้ำ 60 อันกับลูกโอ๊คครอบจักรวาลอีก 80 ชิ้นนะครับแล้วก็ต่อมาอย่างที่ 10 นะครับกลับมาอีกครั้งกับอีเวนต์ปะทะ crystal ระยะเวลากิจกรรมจะเริ่มตั้งแต่ 4 ตุลาไปจนถึง 13 ตุลานะครับสำหรับอีเวนต์นี้ก็จะอยู่นาน 10 วันเหมือนเดิมนะรายละเอียดกิจกรรมทุกอย่างเนี่ยเอาจริงก็คือเหมือนเดิมเลยเพื่อนๆรวมไปถึงของรางวัลด้วยนะครับสำหรับของรางวัลก็จะมี crystal ดวงดาวนะครับ5ชิ้นศิลาวิญญาณเกรด A 120 ชิ้นแก่นกระแสน้ำ50 ชิ้นแล้วก็แก่นกาลเวลาอีก15 ชิ้นนะครับต่อมาอีเวนท์ที่ 11 นะครับรางวัลแต้มเขาวงกตมนตรากิจกรรมนี้ก็จะเป็นกิจกรรม rerun ด้วยเหมือนกันนะครับโดยอีเวนต์นี้จะเริ่มในวันที่ 14 ตุลาไปจนถึง 20 ตุลาเป็นระยะเวลาทั้งหมด 7 วันด้วยกันนะครับก็สำหรับของรางวัลที่จะได้นะครับก็จะมี voucher กำมะหยี่350 ใบ ตั๋วขาว 15 ใบ แล้วก็แก่นกระแสน้ำอีก 60 อันนะ 12 สำรวจโลกเอสเพเรีย ของรางวัลที่ได้เนี่ย โอ้โห บอกเลยว่าจัดเต็มมาก เพชร 10,000 บวก มีตั๋วขาวนะครับ แล้วก็มีตั๋วดำอีก 32 ใบด้วยนะ ของแจกดีขนาดนี้นะครับ แน่นอนว่ามันก็ได้มาไม่ง่ายเพื่อนๆ เพราะวิธีได้มาเนี่ยก็คือเราจะต้องไปสำรวจโลกในพื้นที่ patch ใหม่นะครับ เพื่อรับของรางวัลนะ แล้วก็ต่อมาอย่างที่ 13 นะครับ จะเป็นระบบการเล่นในซีซั่นใหม่ อย่างแรกจะมีคู่มือฤดูกาลนะครับ อันนี้ผมได้มีให้เพื่อนๆดูไปแล้วนะ ก็ตรงนี้เนี่ยทีมงานเขาสรุปของรางวัลมาอีกทีหนึ่งนะครับ ของรางวัลที่จะได้ทั้งหมดนะครับ จะมีโทเค็นซีซั่น12,000นะครับ voucher กำมะหยี่2,500 เพชร5,000 บวก ตั๋วดำ24 ใบ แล้วก็ศิลาวิญญาณเกรด A 700 อันบวกนะครับ และในส่วนของด่าน AFK Stage ของซีซั่นแน่นอนว่าของรางวัลเนี่ยก็อยู่ครบเพื่อนๆ จะมีทั้งเพชรแล้วก็ตั๋วขาวเหมือนเดิมนะครับ โดยในช่วงเวลาเดือนแรกนะครับ ผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าตรงนี้ทีมงานเขาคิดยังไงนะ เขาบอกว่าเราจะได้เพชร 7,200 อัน แล้วก็จะได้ตั๋วเชิญตั๋วขาวนะครับ 73 อัน แต่ของรางวัลรวมทั้งหมดในด่าน AFK Stage นะครับ จนถึงจบซีซั่นนะ เราจะได้เป็นเพชรรวม 12,000 อัน กับตั๋วขาว 120 อันนะครับ อย่างที่ 3 จะเป็นบอสแดนฝันนะครับ ก็จะได้ตั๋วขาวนะครับ เริ่มต้นเดือนแรก 64 ชิ้น แล้วก็สุดท้ายนะครับ รวมทั้งหมดจะได้ 96 ชิ้นนะครับ ส่วนอย่างที่ 4 ก็จะเป็นหอคอยนะครับ ที่แยกตามเผ่าพันธุ์นะ บททดสอบตำนานซีซั่นของรางวัลในช่วง 1 เดือนแรกนะครับ จะมีลูกโอ๊กนะครับ 200 ชิ้น อันนี้ก็คือสังกัดละ 50 ชิ้นนะ ตั๋วขาว 24 ใบ แก่นกระแสน้ำ 180 แล้วก็แก่นกาลเวลาอีก 60 ชิ้นนะครับ ส่วนรางวัลรวมจนจบซีซั่นนะครับ อันนี้ผมว่าน่าจะจบซีซั่นนะ แต่ถ้ามันมีรีเซ็ตระหว่างซีซั่นเดี๋ยวผมจะมาบอกเพื่อนๆอีกทีแล้วกัน เพราะจากที่ผมเข้าใจเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นจนจบซีซั่นเลยนะครับ อันนี้เราก็จะได้ลูกโอ๊กรวม 360 ชิ้นนะครับ ตั๋วเชิญ 36 ใบ แล้วก็แก่นกระแสน้ำ 360 กับแก่นกาลเวลา 120 นะครับ หัวข้อต่อมา Arena Challenger นะครับ อันนี้เนี่ยเพชรจุกจริงเพื่อนๆ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะได้เท่านี้กันทุกคนนะ เพื่อนๆจะต้องทำการไต่ rank ขึ้นไปด้วยนะครับ แต่ของรางวัลที่ได้เนี่ยเฉลี่ยแล้วนะครับ ทุกคนน่าจะได้ประมาณ 8,000 เพชรขึ้นนะครับ ถ้าเกิดใครที่ตั้งใจเล่นระดับหนึ่งนะ แล้วก็อย่างที่ 6 อันนี้เนี่ยจะเป็นคอนเทนต์ใหม่แล้วครับประลองวีรบุรุษนะครับ ของรางวัลที่จะได้ก็จะได้เป็นตั๋วขาว 10 อันนะครับ แล้วก็ voucher กำมะหยี่ 200 บวก ก็ถ้าขึ้น 200 บวกแบบนี้เนี่ยน่าจะมีเกี่ยวข้องกับอันดับอะไรสักอย่างนะ ถ้าให้ผมเดานะครับ แล้วก็อย่างที่ 7 กิลยิ่งใหญ่ก็กลับมาอีกครั้งนะครับ ของรางวัลก็จะขึ้นอยู่กับอันดับกิลของเพื่อนๆนะ แล้วก็อย่างที่ 8 กระดานจำลองศึก ของรางวัลหลักที่จะได้ก็จะเป็นเหรียญกิลนะครับ แล้วก็ตั๋วดำนะครับ หมดยังหมดแล้วนะครับ ก็ทั้งหมดนี้จะเป็นอีเวนต์นะครับ แล้วก็กิจกรรมรวมไปถึงของแจกที่เพื่อนๆจะได้รับในเวอร์ชัน 1.21 นี้นะ แต่ตรงนี้เนี่ยต้องเข้าใจก่อนนะ มันจะมีทั้งคอนเทนต์ที่อยู่ยาวไปจนจบซีซั่นนะครับ แล้วก็จะมีพวกอีเวนต์จำกัดเวลานะครับสำหรับพวกอีเวนต์จำกัดเวลาเนี่ย จากที่ดูเวลาทีมงานเขาจะบอกจนถึงประมาณช่วงกลางเดือน 10 เท่านั้นนะ เพราะฉะนั้นหลังจากการเดือน 10 นะครับ แน่นอนว่าจะมีอีเวนต์มาเพิ่มเติมของรางวัลที่เราได้เนี่ยก็จะได้เพิ่มเติมจากนี้ด้วยนะ ไม่ใช่ได้แค่นี้อยู่ยาวไปจนจบซีซั่นนะเพื่อนๆ อันนี้ต้องเข้าใจกันไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ตัวละครที่3นะครับที่จะมา ก็อย่างที่บอกไปนะครับ น่าจะมาต่อจากซินแบดในวันที่ 17 ตุลาจากการคาดการณ์นะครับอ่ะโอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็มีข่าวสารมาอัปเดตเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะสำหรับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้างนะครับ กับคอนเทนต์ถูกใจไม่ถูกใจยังไงก็ลองเขียนคอมเมนต์เข้ามาแชร์กันได้นะ ส่วนตัวผมค่อนข้างโอเคกับของรางวัลที่ได้นะครับ แต่จะมีติดนิดนึงเพื่อนๆ ถ้าเป็นไปได้เนี่ย สิ่งที่ผมอยากให้ทีมงานเขาเพิ่มนะ ก็คือแก่นกาลเวลาครับ เพราะบอกเลยว่าผมรู้สึกว่าไอ้แก่นกาลเวลาเนี่ย ทีมงานเขาค่อนข้างกักอยู่ระดับหนึ่งนะ แล้วประเด็นคือตัวละครใหม่มันก็มาทุก 2 สัปดาห์นะครับ แจกมาแค่นี้เนี่ยบอกเลยว่าไม่พอปลดนะครับ จริงๆ ยังไงก็ไม่พอนะ ควรแจกให้เยอะกว่านี้หน่อยนะครับ อ๋อใช่แล้วก็รวมไปถึง crystal ดวงดาวด้วยครับ แจกอีกได้นะ 5 เม็ดเนี่ยไม่พอเพื่อนๆ เพราะเดี๋ยวแสงมืดใหม่มานะครับ ถ้าจะเปิดใช้งานกันจริงๆเนี่ย มันต้องปลดกันเยอะนะครับ ไม่ใช่เอามาตัว 2 ตัวแล้วมันจะใช้งานได้นะสำหรับเกมนี้นะ อ่ะโอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้จริงๆแล้ว วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมมากนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เพิ่งเข้ามาดูครั้งแรก แล้วยังไม่ได้กดติดตามช่องของผม อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตจากเกม AFK Journey นะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้จริงๆแล้วครับ ขอบคุณทุกคนอีกครั้ง แล้วเจอกัน สวัสดีครับ บ๊ายบาย
過ごすのもいいよね。誰しも何かしら使命を抱えてる。ただそれだけのこと。悩むのはもうやめた。さざ波の音に癒され。